สวัสดีค่ะ และตอนนี้ก็อยู่กับอูและ ISUZU NPR Smoother หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านั่นเองนะคะ และสำหรับรุ่นนี้ก็มีระบบเกียร์อัจฉริยะเพิ่มเข้ามาค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวอูจะพาไปดูด้านหน้ารถกันนะคะ ด้านหน้ารถจะมีโลโก้สัญลักษณ์ ISUZU ติดด้านหน้าตรงนี้นะคะ เห็นได้ชัดเจนเลย เป็นแบบโครเมียมค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ เอล และ Teletech อยู่ด้วยกันค่ะ ส่วนไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ Multi Reflector ค่ะ กันชนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ และก็มีไฟตัดหมอกแยกโคมนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีโลโก้ของ NPR หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ และตัว Smoother นะคะ และตัว Smoother นั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวอุจะพาไปเจาะลึกกันค่ะ ฝั่งนี้เลยเราจะมาดูกล่องฟิวส์นะคะ เวลาเราจะเชื่อมสายไฟหรืออะไรแบบนี้นะคะ กล่องฟิวส์จะอยู่ด้านนี้ค่ะ แล้วก็ ข้างล่างนี้จะเป็นแชสซีค่ะ แชสซีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มีตัวแบตเตอรี่ ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นตัวกล่องเครื่องมือนะคะ ส่วนล้อนะคะก็จะเป็นล้อกระทะเหล็กยางขอบสิบหก ใช้ยางบิดโตนนะคะ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ ค่ะ ถัดไปไปดูทางด้านท้ายกันบ้างค่ะ ส่วนไฟท้ายนะคะก็จะเป็นแบบแยกโคมค่ะ มีทั้งไฟท้ายไฟเบรกและไฟถอยค่ะ และตอนนี้นะคะ อุก็ได้มาอยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนาดห้องโดยสารกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เบาะของเราเป็นเบาะหนังแบบไวนิลนะคะ นั่งสบายกระชับกับสรีระของเรามากๆเลยค่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบปรับระดับได้ถึง สี่ ระดับกันเลยทีเดียว ก่อนเดินทางอย่าลืมปรับเบาะหรือปรับพวงมาลัยให้เข้ากับสรีระของเราด้วยนะคะ ส่วนเกียร์นะคะก็เป็นแบบอัจฉริยะกึ่งอัตโนมัติแบบ หก สปีดค่ะ เกียร์ของเรานะคะก็จะมีทั้งเกียร์เดินหน้าเกียร์ถอยหลังนะคะ และเกียร์จอดนะคะ ซึ่งเกียร์จอดของเราก็จะอยู่ที่ตัว N แล้วก็ดึงเบรกมือขึ้น ถัดมาที่ปุ่ม Eco นะคะ ปุ่มนี้สามารถช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้ค่ะ เวลาเราวิ่งรถทางไกลหรือว่าเราไม่ได้บรรทุกของด้านหลังนะคะ เราก็สามารถกดปุ่ม Eco ได้เลยค่ะ ตัวนี้ช่วยประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ISUZU NPR Smoother หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าของเราบอกได้เลยว่ามีไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และขอขอบคุณบริษัทระยอง ISUZU เซล กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทางช่อง RIS Channel ด้วยนะคะ และวันนี้หมดเวลาของอูแล้ว ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ